สีข้าวเลี้ยงไก่บ้าน ตอน บ่ายโมง เดี๋ยวจะไปเลี้ยงไก่กันพี่น้องเลย เลี้ยงไก่แล้วอย่าสิรีวิวไก่ให้เบิ่งตอนนี้กำลังสีเอาเข้าไป ให้ไก่กินอยู่ สีเข้าไปให้ไก่กิน เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยว่าเลี้ยงไก่ เขา ได้ข้าวสารได้ได้ข้าวปลายได้เอาให้ไก่กิน พี่น้องเลย ไก่กินข้าว เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็สิไปเลี้ยงไก่แล้ว ว่าไปเบิ่งกันเลยว่าไก่ ยังเหลือแย่บ่จะเหลือน้อยเหลือหลาย อ่า เหลือไข่อยู่กันอยู่ไก่ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันเลยสิไปเลี้ยงไก่กัน โอเคเดี๋ยวไปเบิ่งเลย พอกินข้าวเสร็จสิไปเบิ่ง ไก่กันนับมือเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยพี่น้องตอนนี้เลี้ยงไก่เยอะ ตอนนี้อยู่นี่อีกประมาณ นับแล้วก็เจ็ดแปดสิบ อยู่นี่อีก อยู่นี่ก็บ่น้อยอยู่ฝูงคนอีก ฝูงนี้ก็เยอะ แล้วก็อยู่ฝูง ฝูงนี้ก็มีอีก ทั้งลูกเด็กเล็กแดงก็สิบกว่าก็มีสิบละ ฝูงคนอีกว่าแม่นหน่อยๆเพิ่น ดำ นุ่มอยู่ ไก่ทั้งนั้น ฝูงนี้ ก็มากินกัน มีทั้งตัวขาวตัวแดง มีห่านเป็นจ่าฝูงอยู่นี่ละ อาละวาดเขาแล้วก็มีไก่ขาว ไก่อยู่นี่อีกถ้านับแล้วก็อยู่ประมาณ สามสิบหรือสี่สิบห้าสิบตัวพุ่นละ อยู่นี่ สามสี่สิบตัวฝูงนี่ ฝูงนี้ก็แยะสามสี่สิบ แล้วก็มาฝูงนี้อีก พี่น้องเลยฝูงนี้ก็บ่แม่นน้อย ผู้พูดเอาได้ยินเสียงเหี่ยวเสียงนั่น พุ่นนะ ฝูงนี้ก็บ่แม่นธรรมดา ซื้อข้าวให้กินอาทิตย์ละพัน เลี้ยงไว้เป็นอภัยทานเลี้ยงไว้เบิ่งเล่น รู้สึกว่า แยะอันดียังมีคอกอีกอาหารก็หมดแล้วในคอกยังไม่ไปซื้ออาหารอีกเลย เป็ดมันไปเสียอาหารนี่มันถึงมาไล่อยู่นี่ พี่น้องเอ้ยไก่เบิ่งเลย ทั้งแดงทั้งขาวทั้งเล็กทั้งน้อย นี่อีกฝูงหนึ่ง แล้วก็ฝูงนี่แล้วก็มากินน้ำ กินน้ำนี่ พอกินน้ำนี่เสร็จแล้วก็ เดี๋ยวที่มาถ่ายฝูงนี่ให้เบิ่ง ฝูงนี้ก็อยู่บ่แม่นน้อยไล่กันเจ้าเจ้าคุณ คุณ เออ จักลูกมันบนเดียวจัก อันนี้อีกฝูงหนึ่ง นี่ฝูงนี้พวกมันหน่อยๆน้องเลยฝูงนี้ ฝูงนี้ก็อยู่ประมาณ ยาวฮอดพุ่นละ อันนี้อีกประมาณร้อย นี่ฝูงเป็นร้อย เนี่ยลูกเล็กเล็กแดง เขาก็แปลงว่าพอกินละ เขาประมาณห้าหกโลนี่ว่าพอกิน ส่วนนั้นขันอยู่ในป่าอีก เนี่ยมีโอกอันนี้โอกอยู่นี่ สามสี่โอกพุ่นก็อีกโอกนึง รู้สึกว่า มีพวกนี้มีทั้งน้อยๆก็มีเห็น อันนี้ลูกใหญ่ มี ทั้งทีละ อยู่ไกล มองไม่เห็นต้องเอาไฟส่องเบิ่งละ พี่ ไอ้ไก่ทางนั้น ไก่ตีกันเจอเจอเจอ เออแล้วอยู่ที่ฝูงฝูงนี้เป็นฝูงแห่ แห่คักฝูงนี้ ฝูงนี้พอหลายโตหรอก บกโอกตัวพุ่น เดินหนี แห่คัก จักเขาคือไล่มันทา แห่ เออ นี่ตรงนี้เอาขึ้นพระภูมิพุ่น ขึ้นพระภูมิ พุ่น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  อันนั้นก็บัก รวมแล้วก็ไก่โอกหนึ่งสองโอก สามโอกน้อยหัน สี่โอกห้าโอก หกเป็นสิบยี่สิบโอกอันนี้กี่แล้วไล่กันเจอเจอ พุ่นอีก พวกขันอยู่ทั้งพุ่นก็มีแอกแอกแอก หนีเข้าป่า พวกนี้แห่ครับ พวกนี้พอเห็นคนมาแลน พากันเข้าป่าพุ่น มีป่าใส่ ลงป่าไปให้มัน หลายอยู่ ไกล ตีกันเจอเลยเจอโลก นี่แตกกระจุยสั้นเส้น เลี้ยงเขาก็ นี่ บักลูกนม ลูกนมยังกำลังรูปรอเลยไกลเห็นไหม ยังเหลือยังว่าออก กำลังที่เป็นนม เป็นนมมากกันหลาย ต้องค่อยๆจอบบ้าง มันก็แห่ เนาะไอ้คุณอันนั้นก็ลูกนม ตัวพุ่นก็ลูกนม ลูกนม นี่ก็ลูกนม เออลูกนมมีหลายตัว เออ เนี่ยลูกนมทางนั้นพวกนี้ มาแต่เตะกันไปจักหันเกิดบักหนึ่งหันตัวนั้นก็ลูกนมหันใต้ต้นหลัก งามตัวคน เก็บคนหลักอยู่ ลูกนม แหลูกนม เออนั่นแหละ นี่ก็ลูกนม คุณอีกตัวหนึ่งอันนั้นมันเป็นไก่ นม ไก่นมนี่ก็ไก่นม ตัวนี้ก็ไก่นมนี่นี่ตัวนี้ ตัวนั้นกำลังตีออกอกตัวนึง ขันท่ากันอยู่ อันนี้เป็นผสมส้นอันนั้นก็ไก่ ลูกนมไก่โต แล้วก็ไข่อยู่นี่ เฮ็ดทางให้ก็เลยบ่มาไข่ซะมั้ง ไข่คือ ไข่ มีไข่นี่ละ บ่ไข่ซ้ำ ก็นั่น ไก่ ไก่แจ้ อันนี้ อันนี้พออันนี้นานละอันนี้ นี่ เบื่อยาวละ บ่แม่นลูกนม อันนี้ไก่ ฟ้า นี่พอนานละอันนี้ ผู้เพิ่นขาวก็ลาย ขาวเพิ่นขาว เพิ่นขันอยู่ เนี่ย มีนมลายโตอยู่นี่ เพิ่นอยู่ในป่า หลายอยู่ พอดีเอาท่อมาจอดไว้ อาศัยเล่นใต้ท่อได้ ลูกนม นี่พอมันพอขาว อันนี้อีกฝูงหนึ่ง ฝูงนี้มันเป็นไก่ป่าติดไก่บ้าน รู้สึกว่าตัวใหญ่หน่อย อยู่ฝูงนี้ตัวใหญ่ เออ ก็มาห่าน ห่านนี่อาละวาดเขาเข้าเยอะแยะ ไก่บ่ทันได้กินแล้วมันอาละวาดหมด ห่านก็ได้ แท้ๆห่านนี่ ห้อง นั่น แหบคนอีกต่างหาก นี่อีกฝูงหนึ่งฝูงนี่ไก่นมไม่ค่อยมี อันนี้พวกนี้มีแต่แม่สาว แล้วก็อันนี้พวกไก่นม ไก่ บ่มีหยังสิรีวิวให้พี่น้องเบิ่งติปวดหัวเข่าบ่ได้ไปเสียตั้ง อาทิตย์ละบ่ได้ถ่ายคลิปถ่ายหยัง ก็เลยถ่ายไก่นี่ละให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ชอบก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณครับสวัสดีครับ มันปวดเข่าจัดกันเลยบ่ได้ไปถ่าย ต้องขออภัย พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชม ขอขอบคุณ